เอาล่ะผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว iPhone 6s นะครับกับตัว iPhone 12 นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับคือต้องบอกปัญหาก่อน <laughs> คือเครื่องเนี้ยมันเปิดเครื่องแล้วมันเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดอยู่หน้านี้นานมากๆเลยนะครับคือพูดง่ายแบตมันเสื่อมนั่นแหละนะครับก็เลยแบบปล่อยชาร์จเนี่ยแล้วมันขึ้นรูปชาร์จอย่างเงี้ยนานมากแล้วนะครับนี่มันจะเกือบชั่วโมงแล้วมันก็ยังไม่ติดสักทีนะครับผมคือมันต้องรอนานอยู่เนี่ยนะครับผมนะมันถึงจะติดก็เลยคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับเพราะว่าจริงๆเครื่องนี้ก็แบตเสื่อมมากแล้วนะผมนะ ขนาดตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมนี่ เห็นนะก็ต่างกันอยู่นะครับตัวนี้เปิดตัวปี 2015 นะครับอันนี้เปิดตัวปี 2020 นะผมก็ห่างกันประมาณ5 generation นะผมนะหรือว่า 5 ปีนั่นแหละนะผมส่วนตัวนี้เป็นชิป A9 นะครับอันนี้ชิป A14 Bionic แล้วนะผมแล้วก็ข้างๆนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะผมนะต่างกันอยู่นะฮะโอเคข้างๆเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันเลยเนาะจริงๆก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเลยนะครับ iPhone นะครับตำแหน่งพวกการจัดวางแรงต่างนะครับเลนส์กล้องนะครับตัว iPhone 12 นี่ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับส่วน iPhone 6s นี่มันยังอันเล็กกระจิ๊ดเดียวเองนะครับผมตัวแฟลชมันยังรู้สึกเท่ากับกล้องอ่ะคิดดูแล้วกันนะฮะแฟลชเมื่อก่อนนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็มีรูไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตามปกตินะครับผมประมาณนี้เลยนะครับข้างๆข้างล่างนะครับผมนะข้างล่างก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับแต่ว่าพอร์ตชาร์จแน่นอนครับ เป็น Lightning ทั้งคู่เลยนะครับมีลำโพงเหมือนกันนะครับมีไมค์เหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่หายไปนั่นคือรูแจ็ค 2.5 มิลนั่นเองนะครับก็ตัว 12 ก็หายไปแล้วนะครับส่วน 6s ก็ยังอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะครับกล้องก็ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เปรียบเทียบกับ 6s นะครับเพราะว่ามันเปิดไม่ติดนั่นเอง <laughs> เปิดยากอะแหละนะฮะก็เลยช่างมันละกันนะผมส่วนกล้องหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ถ้าเทียบกับ 6s นี่เทียบเอามาส่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคกล้องหลังนะครับจริงๆถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับ iPhone เนี่ยไม่แย่เลยนะครับ ดีซะด้วยซ้ำ <laughs> คืองานวิดีโอมันโหดมากเลยนะมันถ่ายได้ทั้ง 4K 60 frame rate ทุกเลนส์เลยนะเลนส์ ultra wide ก็ถ่ายได้นะครับสุดยอดนะครับกล้องหน้าก็เนี่ยที่เห็นไปนะครับ 4K 60 สบายๆนะครับลื่นๆเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผมแล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
แล้วก็เรื่องการจับถือเนี่ยผมว่าจริงๆตัวนี้มันก็เล็กไปหน่อยเหมือนกันแหละนะเพราะว่ามันหน้าจอแค่ 4.7 นิ้วนะส่วนอันนี้การจับถือก็ถือว่าโอเคนะครับหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับก็ต่างกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าอัตราส่วนต่างกันนะตัวนี้เป็น 16:9 ตัวนี้เป็น 19.5:9 นั่นเองเนาะมันก็ต่างกันโอ้โหกี่อัตราส่วนนะมันก็เยอะอยู่นะครับส่วนเรื่องน้ำหนักแน่นอนครับ 6s นี่เบาๆเลยทีเดียวนะผมส่วนเรื่องการเล่นโซเชียลเนี่ยมันก็ไม่แย่นะครับลื่นมากนะผมแต่นี้ผมไม่ได้โหลดแอป YouTube นะก็ขออภัยด้วย ใช้เป็นเว็บเอานะครับ ก็ลื่นนะครับ ลื่นสบายๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว iPhone 12 ธรรมดาธรรมดากับ iPhone 6s ธรรมดานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ลืมบอกไปนะ storage เครื่องนี้เป็น 32 กิกนะครับ อันนี้ 128 เนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม